แพ้ท้องแทนเมีย
สรุปแล้วคือนอนหน่อย
แพ้ท้องแทนเมีย
เราก็เป็นแบบขี้ง่วงคือจัง
พี่น้องหัวหน้าว่า
อากาศดีแห้งอยากให้
หัวหน้าว่าหยังก็คืองาม
ดูว่าคือตกตั้งเมื่อคืนนี่พอดีดอกโอเป็น
หัวหน้าว่าหากสอง
เออหัวหน้าว่าหาสองเที่ยยูทูบเบอร์
มันนั่นนั่นแม่มันนั่น มันโตมันอ่อน
อัตโนมัติ เออพี่น้องฟังเอาเด้อนี่ดิ
เขาบอกบอกคนจะเที่ยว
แม่นเขาบ่พอจักเทื่ออีหลีตั้งแต่ว่ามีพายุเข้าจังซั่นจังซี้เขาบ่พ้อฝนจักเทื่อ
สร้างแม่อาเธอบ่กินบ่
อ้ายว่าสิบ่กินแม่อ้าย
ข้าวมันไก่กับมีเด้
โอ้ยสิทำใจได้สิกินโลด
แซ่บแซ่บเลย
แซ่บเลยอีหลีแซ่บอีหลี
ฉันอยากนอนว่าหยังเดะ
เอากะเรามาสุกเลยแซ่บ
แซ่บอีหลีเด้
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระข้างทางขายอยู่อำเภอพยัคฆภูมิ
แล้วสิอยากนอน
ส่งมาให้ดูหน่อยครับ
นะ
ดื่มกาแฟลงไปแบบแม่ซัด
สองช็อตแล้ว อร่อยไหมคะ
ไม่กำลังหาร้าน
คาดแต่เว้าเลยว่าได้กินเลยอาจจะว่าท่านหมู
บ่แล้วแล้วจนหอด
อืม นะแต่แซ่บอีหลีล่ะสีเบิ่งสีล่ะ
แซ่บพริกเผ็ดอีหลี
เส้นนี้บ่มีปากแม่
อารีวิวการกินติม
มา สอด
มีอยู่ดอก
นี่มันสิมีอยู่ฝั่ง
คำเดียวเลย
ข้างใน
เรื่องกินทั้งคุยผู้บ่าวเนี่ย
พัด
กลัวเป็น
แม่กินเบิดแล้วบ่
กินข้าวมันไก่นิดเดียว
กินนิดเดียว
อย่าปากก็ดีเจียผู้หลัวเป็นกันด้วย
แม่บัวแล้วก็กินเยอะ
แต่กี้ถ้าสิซื้อเครื่องเสียงเนี่ยผมขับรถเที่ยวมา ไป
อย่าตีหลายข้างสิ
มาคนเดียว
หัวหน้าอยากกินข้าวมาพอ
เดี๋ยว
พระเอกอ่าแจ็คกี้พี่น้อง
สิบอกคน สิเป็นคนแบบว่าบ่ค่อยเสีย
เขาเคยจะขายของตลอด
เออ สิสิบ่ค่อยอันนั้นเนี่ยเป็นคนแบบว่า มึนอยู่เป็นคนบ่ค่อยเสีย
ได้
ไปปรุงอ้ายต้องมาปรุงอยู่นี่ อ๋อเป็นแบบอันเครื่องปรุงกลางมันบ่
บอกไอ้แล้วมาตักเอา อุปกรณ์ต่าง
เครื่องปรุงกลองกลาง
อ๋อก็
ฟ้าขนาดธรรมดาได้บางหลาย
โอ้ยมึงมึงว่าขนาดนั้น
ที่มันก็ได้มันแซ่บอะดิ
ป้องออก
อ๋อ
แม่สั่งกลางหัวโลด
อยู่ตรงข้ามปั๊มพยัคฆภูมิพิสัยนะครับทางไปอำเภอพุทธไทยสงฆ์
แซ่บอีหลี
บ้านหนองเย้า
นี่เราปิดว่องเข้าเขาจะว่าเมาเหล้าเราไปลงท่าน
เอาแม่คัสสันอัน
เอาแล้วขอจักสองพันกับพอเด้อ
เฮ็ดมาจากถ้วยในแม่สิซิม เส้นเล็กจ้า อันของหนูทั่วงอกหลายๆด้วยแม่บ่ต้องเน้นอัน ตอนดอก
นี่ดิทั่วงอกไปเลยนี่ เรื่องเรื่อง
เอาจะกินให้อิ่มหน่อยติ
บอแล้วก็ถ่ายคลิปก่อนเนาะ
ดิ
อยากฉันขาดเนาะขาดขึ้นกระได
คือเราปลาผ้าเข่าไป
เออ มาบักทั่วบด
หอมหอมเลยพี่น้อง แล้วเครื่องปรุงก็สะอาดนะ จริงๆแบบหายากมากเลยไปกินก๋วยเตี๋ยวแต่ละที่ส่วนมากก็จะไปไปเห็นบักทั่วแบบ
เออ
บักทั่วมันก้น
เป็นจออยู่ตรงนี้
ถั่วหื้น
ทั่วเก่าจริงๆนะ
เออ
อันนี้แบบกินมันหอมออกมาแสดงว่าเป็นทั่วบดนะครับ หอมสะอาด
อันนี้บัก
เฮ้ยอันนี้แหม่
พริกเผ็ดมาก พริกเผานี่
ว้าดพริกเผานี่
คือ signature ของทางร้าน
หอม
อาจสั่งสั่งตะตีนไก่ไปกินนะ
ได้เลยค่ะ ฉันได้กินนี่ฉันรู้เลยว่ามันแซ่บ
ผักอะไรครับพี่
เอาตีนเฉพาะตีนไก่ด้วยนะคะ
ได้ครับตีนไก่ถ้วยหนึ่งครับผมได้ครับ
ลองเบิ่งไป
อันนี้เลือดอันนี้คอไก่ อันนี้มะระ
บอกซื้อซะ กินบ่เป็นกับแม่นมะระนี่ล่ะปกติมักกินขมอยู่เด้
อืม
ผักกระเดาผักกันพวกหวายพวกหยังก็กินอยู่แต่ว่าบักมะระนี่บ่กินบ่เป็น
น้ำมันจะมีหมดเลยเหรอ
แอนอยู่โคราชครับมื้อแลง ซ้อมื้อคืนเพิ่นอยู่พิษณุโลกครับ เพิ่นก็เลยไปคนละทาง อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย ก็นั่งโต๊ะอยู่เนาะ จังหมอกับเฮา
ขอวิดีโอเลยนะคะ
ครับ
จ้ามื้อนี้เพิ่นมากินร้านร้านต้องลองก๋วยเตี๋ยวไก่มาลาบุฟเฟ่ต์จ้า
ซื้อร้านนี้ยังก่อนครับ
ต้องลองค่ะ
ร้านต้องลองตรงข้ามปตทนะครับทางไปอำเภอพุทธไธสงอยู่สี่แยกพยัคฆ์นะครับ ทางไปพุทธไธสงนะครับ กำลังสิขี่กายเราพระเอกโหมดก็เลยไล่ไป
ค่ะเพิ่นมาเพิ่นมาสองสามเทื่อแล้วค่ะ
เอาบ่ ไอ้ไปหาอยู่ว่าปีหุ่นมิดซีรีอยู่
หกโมงครึ่ง
อืมแต่พี่เหลือ
แล้วกันจอยไปปลุก
ขอบคุณค่ะวันที่สี่หนูก็สิไปเฮ็ดโรงทานจ้ะอยู่บ้านจ้ะ
ครับ
วัดหนองกกหนองยาว
วัดหนองยาว
จ้ะ
โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยจ้า
พระอาจารย์เทศดีดีเด้วัดหนองยาว
ค่ะเพิ่นเทศดีอยู่จ้ะ